เอากราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO เนาะอ๋อมื้อนี้ก็มาพบกับอาต้าและก็ Pheosae นะทุกคนมื้อนี้สิพา เอฟ ซี ทุกคนมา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 ซื้อรถทุกคนมาซื้อรถเนาะมาซื้อรถอันพอดีมียายใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะมาให้ซื้ออาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งรถนำกันเลยเนาะนี่อันไอ้คู่คิวกับ Pheosae ก็ไปเบิ่งท่าแล้วไปเบิ่งนำกันเลยนี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดท่านแล้วเนี่ยมาฮอดท่านแล้วสบายดี
เซี่ยวมาสบายดีเจ๊
เบิ่งนี่ราคาเตรียมที่จะใช้แบบพวกหม้อไฟเนาะเพราะว่ายังบ่ทันมีหยังอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งทุกคนอาจจะบ่ได้ยินเนาะ
น้องอาตากับ Pheosae มาเลือกก่อนแล้วพี่น้อง
มาเลือกก่อนแล้ว
มาเลือกก่อนอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องว่าสิได้
ผมได้คันเดียวนี้เนี่ย
ได้แล้ว
คันเดียวคันเดียวก่อนใจเย็นๆ
ใจเย็น
เอาเอาเทื่อละคันเอา
นี่รถใหม่
เอาได้
เบิ่งนี่ดีใจบ่
ใจ
<laughs> ดีใจเออนะสีหน้าสีหน้าตื่นเต้นแฮงทุกคนตื่นเต้นนี่มีรถหลายอย่างนี่ก็จะเป็นแบบว่ารถนำเข้าจากจีนหมดเด้อทุกคนเลยเบิ่งนี่นี่จะเป็น Honda ผลิตอยู่จีนเนาะ
งามเนาะ
นี่เบิ่งนี่
เนาะ
<laughs>
นี่อันนี้คือได้ที่นี่อันนี้เนี่ยนี่ดู
บ่เอาก็ได้นี่เบิ่งนี่ยังบ่ได้บ่ได้มีอันนั้นหม้อไฟตัวนั้นนี่
อืมหม้อไฟนี่เขาจะประกอบให้
เบิ่ง
สร้างการซื้อใช่ไหมบอกได้ป่ะ
อืมเป็นแนวใดมักบ่
มา
<laughs>
มาที่ผมมากับเรามาละ
เออน่ะนี่
วันนี้คือรถของที่มากัน
เดี๋ยว บ่แม่นบ่แม่นอันนี้บ่แม่น Honda นี่
ก็ว่าคือคือเรียบร้อยแล้ว
มันคือเว็บร้อยจักนี่
เปล่านะคือเปล่าคือเปล่าอ๋อ
นี่บ่แม่นนะคือทรงมันอยากคล้ายๆคือกันหมดได้รถนี่
ซื้อซื้อปุ๊บขี่ไปบ้านปั๊บเลยมันอ่ะ
แม่นเนาะ
วันนี้เนาะเราจะไปบ้านบ้านที่งานเนาะ
อาจจะบ่ได้ยินเนาะทุกคนเพราะว่าอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงเบิ่งนี่เขาเจ้ากำลังใส่หม้อไฟ
นี่ว่ามาว่ามาอะไรดิ
เบิ่งนี่เบิ่งพี่น้องนี่กำลังใส่อันหม้อไฟหม้อไฟ
อ๋อทางหาดที่ไปเล่นไปรถบ่ได้จะได้ไปที่โอ้สี่ห้าเดือนในช่วงนี้ก็สามารถไปใช้ได้เนาะอ๋อมีแต่ซื้อขายไปใช้กัน
คืออันจอดจอดไว้อยู่ร้านนี่จะบ่มีหม้อไฟบ่มีอันเนาะทุกคนเอาแล้วเขาเจ้าจึงสิใส่ให้นี่แบบนี้เลยนี่
คนเหลือ
นี่
คนลาวคือว่า
ของใหม่ของใหม่ทุกคนใส่หม้อไฟใหม่แล้วก็ลองติดจักรเบิ่ง
มาในเพจทางใดเด้
เบิ่งนี่แบบกำลังจดอันทับเล็ดเด็ดรถเล็ดทางรถนี่เนาะเขาเจ้าสิไปแล่นอันป้ายแล่นเอกสารให้
เดี๋ยวจะเจ๊ครับ
ทำการซื้อขายนี่นี่คือรถรถของอาคารน้อยนี่
อันนี้นะ
เออแบบนี้แหละ
อ๋อชื่อเอาอันพวกแม่นั้นยี่ห้อเดียวกับไอกี้ป่ะ
แม่นยี่ห้อเดียวกัน
เนาะยี่ห้อเดียวกัน
จีน เก้าห้าล้าน
หาชื่อ
โตโตอาคาน้อยสี่เสาเอ็ดล้าน
เนาะสถานล้านเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่ล่ะ
เก้าห้าล้าน
ห้าห้าหมื่นเหรอเนาะ
ห้าหมื่น
ประมาณห้าหมื่นเนาะ
อ่ามึงในรถสูงไปได้สบายเนาะพี่ใส่ไปใส่สบายแต่ถ้าถ้าคนบ่บ่ขาบ่บ่ยาวนี่นี่ขี่ลำบากเด้อ
แม่นครับเป็นไอกี้เด็กค่าประเทิงลม
<laughs>
ถ้าเป็นเซลล์กี้ได้หาเลย
อืม
งามเด้อ
<laughs>
แต่เก่า
นี่พี่น้องมีรถหลายอย่างผ่านแนวนั่นเอง รถใหญ่รถหยังก็มี รถไทยก็มีพี่น้องแต่ว่ารถไทยมันแพงเนาะราคามันสูง นี่ แถวนี้จะเป็นรถนำเข้าจากจีนนะจะเป็น Honda แต่ว่าน่าจะผลิตอยู่จีนเนาะนี่ รถไทยก็มีแต่ว่าของไทยมันแพงทุกคน อืมนี่ เอา นี่ รถแบบนี้ขี่ได้สบายแหละทางเป็นขี้ตมขี้เป็นขุมนี่รถแบบนี้ขี่ได้สบาย
น้ำมาซื้ออีกคันนึง
ที่แค่นึงอะไร โอ้แม่นแต่กึ่งกึ่งก็ยังพูดกึ่งกึ่งแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ที่ค่อยๆเป็นจะชินะ
ปกติเจ้าขายคันนี้เท่าไหร่ สิบสี่ล้านปลาย เราแล้วมันรุ่นให้พวกเราเท่าไหร่
มันรู้สึกอะไรชิสานหน่อย
สิบสามล้านเจ็ดอ่ะ สิบสองล้านเก้าซะ
ว่าแล้ว
ใส่น้ำเมา บริษัทพี่น้ำมันไปบ้านเนาะ
ก็รู้สึกอะไรนึกสลังมาใครก็ยังรู้สึกจังเลย
อีกประมาณสองอาทิตย์มาซื้ออีกนี่รุ่นให้เนาะ รุ่นให้สองสามแสนเนาะเติมน้ำมัน
รู้สึกเช่นนึงสลังนะอาทิตย์นึงสองอาทิตย์มาใส่มาใส่แค่นั้น
แสนหนึ่งเนาะเป็นสิบสองล้านเก้าเนาะ
อ๋อก็รู้สึกเช่นนึงสลังนะ
ถือถือดาไปได้เถอะเนอะ
ที่หนึ่งก็รู้สึกสิบสองครั้งก็เคยรู้สึกเช่นนึงแค่
อ๋ออันนี้นี่ต้องใจสดเราติดหนีไปได้
ที่นี่ก็ไหลอยู่ละครับแค่
ติดหนีนะครับ
ใช่ก็รู้สึก
อ่าเอาเงินมาจ่ายได้ที่คือว่าจะได้
เงินมันใจอ่ะ
นึกว่าใจแล้ว
เจ๊เงิน
<laughs> ให้เจ๊ใจ <laughs> เจ๊ใจ
มือกองเป็นทางมือกองเป็นทาง คนจ่ายเงินเป็นทางเมีย
เออ
เนาะ ยังไม่อยากให้จ่ายเงินกัน
ใช่
ว่าไม่ทราบเงินกับใจทำมังอะไร
อันนี้อันนี้สิบสิบล้าน
เดี๋ยว
เออนี่ น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน
ยิ้มได้ยิ้มได้
<laughs> ใหม่ๆจากธนาคารเลย
ไปกินนมเสือ
ของแท้มัน
แถมจองตัว
เสื้ออ่ะเจอซื้อคนหน้าดิ อ๋อ มันก็นอกก็แท้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก ผมมีหมวกกันน็อกนี่บ่ได้ได้ขี่รถนี่
ตำรวจเป้าเลย
นี่เราจะหงดาสอบไปไหนก็พยายามจะแพ้มา
เอาคนหน้าก็มีค่ายไว้อยู่นี่
นี่สอบไปไหน
อ๋อสบายละ
<laughs> สอบแปดล้านก็อยู่พี่มันแพงไง
มีโอ้ต้องมีของแถมไหมโอ้มีของแถมก็จะพวกเรามาซื้อ ค่าที่มันแพงหน่อย
อันนี้เบิ่งนี่เซลกำลังสอบหมวกกันกระทบนี่ <laughs> กำลังสอบหมวกกันกระทบ
เออนี่เจ๊ตัวอันสีอันสีหล่อตัวอันแดงๆอ่ะนี่แบบ
นี่อยู่หั่นนี่
เท่าไรราคาตัว
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหยวนอ่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหยวน
เป็นเงินกีบเลย สี่สิบแปดล้าน
สี่สิบแปดล้าน
ประมาณแสนบาทเนาะ
แม่นแสนบาทลงมาแล้ว
หมวกกันน็อก
อันนี้มันหาย
เราว่าบ่ใช่ผู้สาวให้ละ
<laughs>
ไอ้ยอก็คือ
โอ้ หมวกนี่ก็คือดีดักเนาะ <laughs> ดำมาเลย คือถือกับเสือเลยนี่เสือดำหมวกดำนี่ เบิ่ง
ใจมากเหรอ
อันนี้อันแท้ที่นี่
แม่นแม่น
ฮอนด้า
เอา
อันนี้มัน ฮาวด้าเอ้าต่างกันพี่น้อง
ต่างกัน
รถรถมันฮูด้า
ฮูด้า
หมวกกันน็อกมัน
อันนี้
ฮาวด้า
เสือฮอนด้า
<laughs> สามยานสามแบรนด์
กัน กันเป็นลิ้นหรือบุกับนี่มันเมด้า
<laughs>
เมด้า เอ๊ะหมวกกันน็อกอีแทมช่องหน่อยเอาผู้สาวสอนเนาะ
ได้แต่เดียวปกติเราก็
อ๋อ
ตัวนี้ ตัวนี้โฮด้ามันมีอันนี้หมวกกันน็อกของโฮด้า
แมน อันนี้ฮาวด้าฮอนด้ามันฮูด้า
ก็คือเม็ดไอนี่ก็ทันหาย
อุ้ย
เว็บไอก็มี ไอเรียบร้อย
แล้ววันนี้นี่พิเศษพิเศษ
มันจะพิเศษ
เอกสารเอาแล้ว
เอาไว้ดี
เอาไปเลยเนาะเนาะนี่เนาะ
ใส่ช่วงเลยว่าเขาจะ
ใช่
อันนี้อันนี้มันบิน บินจ่ายเงินเนาะก็คือทั้งหมดเลยสิบสามล้านเต็มเนาะเป็นเงินกีบ
บ่รู้ไผทุกคน เออถ้าบ่แม่นสิบ
ๆรถหลายแล้ว
เพิ่นรุดแล้วพอดีอันก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึงน้องทั้งสองคนมาเบิ่งแล้วครูคิวก็มาแล้วก็เพิ่นขายปกติขายสิบสี่ล้าน
แม่นแม่นสิบสี่ล้านกว่า
เพิ่นรุดให้สิบสามล้านเพิ่นว่าถ้ามาซื้ออีกนี่เพิ่นจะให้สิบสองล้านเก่าเพิ่นว่า
<laughs>
ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ
เงินเงินบาทไทยนี่ประมาณ ไปสุดท้าย เอาข้าวแซะเนาะข้าวข้าวแซะก็ต้องพอดีเลยเป็นเจ้าของอ่า นี่ครับ เอามาเส้นเส้นมา เส้น มาให้เป็นคนเส้น เส้น ทำทำแบบ อันนี้ทำเส้น สำหรับตัวนี้เลย ตัวนี้ออก ไปเปิดให้มัน
เบิ่งนี่กำลังเซ็นเลย เซ็นรับรถ <laughs> เออนี่
เมิด
เซ็นรับรถได้แล้วบ่เบิ่ง ส่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเบิ่งนี่ นี่เด้อ Pheosae เบิ่งนี่
นะ
ราคาสิบสามล้านสิบสามล้านเต็มเนาะ
สำหรับตัวนี้พี่น้อง
บ่ลดบ่ขาด
ใบยั่งยืนที่อยู่ให้น้องไปประกอบ ก็จะเอาตัวนี้ไปแลนเอาป้ายเนาะเอาป้ายเอาทะเบียนรถ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณห้าหกเดือนเป็นว่าเนาะ
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือน แต่ว่าในช่วงระยะนี้ก็สามารถซื้อตัวนี้ไปใช้มาใช้ก็ได้เนาะ
แม่นขี่ไปขี่มาได้อยู่
โอเคสำหรับ ตามตาม
ใส่ซอง
ใส่ซองดีดักเนาะ <laughs> มีซองแถมดีดัก
คันคนมาอยู่ไล่เพิ่นแทงผู้สาวพุ่น
<laughs> แถมเซียวไปนำ
ที่เพิ่นกำลังประกอบไปอยู่
นี่
ใส่น้ำมัน
เส้นน้ำมันติดจักลองติดจักเบิ่ง
แถมน้ำมันเต็มๆเด้อแถมน้ำมันเต็มๆ
เบิ่งให้หน่อยนะ
ๆ
ไหน
ใส่มันจะปั๊ม
นี่พี่น้อง
ใช่ครับ
นี่ กำลังใส่น้ำมันสิลองติดจักเบิ่ง เนาะใหม่ๆเลยรถนี่ครับ เบิ่งลองใส่เบิ่ง <laughs> สิคือว่าเบิ่ง <laughs> ลองใส่หมวกกันทบเบิ่ง ลองใส่หมวกกันทบ เบิ่ง ดำมาเลย
ดังหมดเลย
อย่าจับกล่องเลยเนาะ
จับอยู่บ่มี
นี่นะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้อง
นี่ก็คือมือกลองสบายดีเด้อเออเอาแม่นออกมา
โอ้ยเนาะคือคือคือ
มาเป็นมือกลองมามาเปเงินมา
คืออยู่
เดินคน
น้องอาต้ากำลังเห็นคลิปของน้องแพลแซ่เป็นกำลังลองอ่าก็คือน้องแพลแซ่กับอาต้าเป็นช่วงไอ้น้องแล้วก็แพลแซ่เป็นเป็นผู้อายนะอาจจะเป็นแม่นผู้แม่เดียวกันแต่ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันก็คือ อ่าจะได้จะมีสิทธิ์ใดก่อนหน่อยนึงเนาะอาต้าเนาะ
ได้ได้
แต่ว่ารถหันขี่นำกันพอดีพักอยู่นำกันแล้วก็ไปบ้านไปนำกัน
แม่น
ขี่นำกันเนาะ หาเอาผู้สาวสอนเธอเด้อ ใช่เอาน้องสอนเขาได้หาผู้หาผู้สาวสอนเธอ
โอ้ยผู้สาว
เนาะก็ ทั้งสองคนเลยเนาะก็ รถคันนี้จะออกซื้อแถวแซ่ก่อนแต่ว่า
ดำปึ๊บปืนเลยหมวดนี่ก็
สองคนเนาะ
ที่ใส่หมวกไปเลยอ่ะ
ครับ
โอ้นี่
ได้มาซื้ออีกก็จะได้
ใส่หมวกไม้ใส่หมวกไม้กลับบ้านเลย
หมวกไหม
<laughs> ເບິ່ງນີ້ ເອກະສານຫຍັງກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໝົດແລ້ວທຸກຄົນ ໃຈຫຍັງໃຈໝົດແລ້ວ ມີແຕ່ຖ້າ ຖ້າຊ່າງເພິ່ນກຳลังประกอบนี่ก็
แต่ว่าบ่ราคานี้ก็
กลับเมือบ้านเลย
แต่ว่าบ่ราคานี้ก็
อืม เขาเจ้าบ่แถมแว่นติบ่แว่น นี่ โอ้ มีรถหลายหลายอย่างพันแนวทุกคนหลายหลากหลายเลย นี่ หลายเลย
โอเคนะไม่เอานะไม่
<laughs> เนี่ยได้มาแล้วทุกคน
แม่น
รอแล้ว
อันนี้นะพี่น้องเนาะรถจักรอ่าน้องแฮลเซ่กับน้องอาต้ารวมกันไปก่อน
แม่น
แล้วออกซื้อน้องแฮลเซ่แล้วเนาะแต่ว่าถ้ามื้อหน้าได้มาซื้ออีกก็จะได้ออกซื้อน้องอาต้าเนาะไปตามลำดับอ่าแล้วนี่มัน
ก่อนเอกสาร
อ่าอายอายเอาก่อน น้องกับอายคิดนำกันนี่แหละเนาะก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะรถคันนี้ราคาตามนี้เลยตามเอกสารนี่คือสิบสามล้านเต็มสิบสามล้าน
บ่ขาดบ่เกิน
แม่น
บ่ขาดบ่เกินเนาะ
ปกติขายดีสิบสี่ล้านแต่ว่าเขารู้ขาย
อ๋อรถไถย้อนว่า หน้าตาเอารอได้เลย แล้วพี่น้องก็ประมาณนั้นแหละเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าได้มาเรียบร้อยแล้วก็ คือนั่นแหละอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็อ่าฝากครูคิวมาเนาะแนะนำน้องๆทั้งสองคนอ่า แต่รถแล้วก็คือเก่าแหละตั้งใจเรียนเนาะตั้งใจเรียนเพราะว่าเพิ่นซื้อรถให้บ่แม่นว่าเพิ่นสิเห็นน้องสองคนแบบอ่าหล่อหรือว่าจังไดดอกเนาะคันนี้ว่าเพิ่นเห็นน้องสองคนนี่แบบมีความตั้งใจในการทำการเรียนเนาะเพิ่นเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นอยู่ออสเตรเลียเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยนี่แหละยามใดเพิ่นก็อ่าอยากให้
อืมตั้งใจ
ชาวหนุ่มลาวเนาะ อ่าโดยเฉพาะที่น้องทั้งสองคนนี่แหละเป็นชนเผ่าอาคาแด้แล้วก็ อ่าหลายๆคนที่อยู่บ้านบ่มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนอะนะเพิ่นเห็นน้องสองคนมีโอกาสได้ร่ำได้เรียนเพิ่นก็อยากส่งเสริมแล้วก็อีกอย่างเส้นทางที่จากบ้านมาโรงเรียนมันค่อนข้างไกลค่อนข้างไกลเติบก็น้องทั้งสองคนยังบ่ทันมีรถเทื่ออันนี้ก็พ่อมาส่งอันนี้ก็พ่อมาส่งคือกันก็อยู่หอพักจนมาฮอดมื้อวันศุกร์พ่อมารับกลับบ้านอะนะ
แม่น
เพิ่นก็เลยอยากจะสนับสนุนเป็นรถจักรเนาะหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน เพิ่นเพิ่นอันเน้นมาว่าหนึ่งคันก่อนเพิ่นว่าเนาะอ่าอาจจะมีคันที่สองเพิ่นว่าเนาะก็
อืม
รอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเนาะอันนี้นี่อ่าก็คือน้องทั้งสองคนขี่นำกันไปก่อนนะ
โดยโดย
อ่าก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเนาะพวกเราก็ขอขอบอกขอบใจ
แม่น
อ่าพ่อ
พอหักอืมออสเตรเลีย
พ่อฮัก อยู่ทางออสเตรเลียอ่าที่ได้เป็นห่วงเป็นใยน้องๆเนาะ
แม่น ขอให้พอความเจ็บอย่างใดความไข้อย่างนี้ขอให้พอ
อ่าสาธุ
สุขสบายประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ทุกประการเนาะทุกประการทุกประการอ่า
เออแม่น ขอให้พอร่ำรวยร่ำรวย
น้องทั้งสองคนได้รถแล้วก็ อ่ามีหยังสิแบบปฏิญาณตนเองก็เว้าให้หันสิเป็นคนดีจังไดก็เว้าเออ
ก็ สิขอ
เนาะ
สัญญาว่าสิเป็นคนดีและก็สิตั้งใจเรียนเนาะสิเป็นคน
และตั้งใจเรียน
อ่า
ดีของสังคมตลอดไป
แม่น
เป็นคนดีของสังคมของพ่อของแม่ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนฟังความครูอาจารย์
โอเคเนาะอย่าให้สิ่งที่เพิ่นให้พวกน้องอย่าให้มันสูญเปล่าเลยเนาะเพิ่นให้ก็คือบ่แม่นเพิ่นให้เป็นวัตถุสิ่งของแล้วล่ะเพิ่นให้อนาคตพร้อมแน่เพิ่นอันนี้เด้เพิ่นอันนี้ให้พวกน้องมาเรียนแม่นบ่
แม่น
อนาคตก็จะดีขึ้นนั่นนะ
อืม
เนาะพวกเราก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้ตอบบุญแทนคุณนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าก็ มีแต่ทำนี่กะพวกน้องสองคนสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามีบุญกินเจียง
บุญกินเจียงน้องสองคนก็ส่วนครูคิวกับภรรยาไปนำไปอันไปลินบุญกินเจียงไปกินข้าวปลาอาหารญี่ปุ่นแหละแต่ว่าเนื่องจากสภาพเส้นทางบ่ค่อยโอเคแล้วก็พวกเราจะได้กลับบ้านก่อนเพราะว่าน้องเบนก็ยังบ่ทันแบบยังบ่ทันดีจากไข้แท้ๆเทื่อนะจะได้กลับไปหาน้องเบนจามินก่อนเนาะก็หลังจากปิดคลิปก็จะได้แยกย้ายน้องทั้งสองคนกลับบ้านรถคันใหม่เลยทดลองครูคิวกับภรรยาจะได้กลับบ้านเนาะรถคันนี้แหละพี่น้องเนาะประมูลขายสิบล้าน <laughs> โอเคเนาะโอเคก็ให้ทุกภาคส่วนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจเนาะจงอ่ามีแต่สุขภาพที่เข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเราพบกันพี่น้องนะสบายดีโอเคเนาะ